สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาอัปเดตหน้างานลอกหน้าดินพร้อมขุดสระนะคะ อันนี้ก็จะให้ดูบริเวณโดยรอบนะคะ ก่อนที่จะทำการลอกหน้าดินแล้วก็ขุดสระ อันนี้เราก็จะเอาคันดินเก่าออกก่อนนะคะ อันนี้ก็มาอัปเดตให้ดูเฉยๆนะคะ เราก็จะมาอัปเดตหน้างาน ตัวที่ขุดสระนะคะ อันนี้เราก็ลอกหน้าดินออกไปแล้วนะคะ ก็เหลือแต่ขุดสระนะคะ ให้ดูบริเวณโดยรอบนะคะ ก็ประมาณนี้
ได้น้ำหลาย เด็กพวกไปรถ ครับ เด็กปลานิ่นปลาตะเพียน เดี๋ยวผมไอ้มิ้งกันก่อนผมสินำมันคักๆเลยผมอุตส่าห์เบิ่งวิดีโอมานี่หลายเทื่อล่ะ เพราะว่าตะกี้เขาพูดตา
อ๋อ อันนี้จากกระดิ่ง บางแดงๆออกมามันก็จะหลายตัวอยู่ครับมันตัวอยู่ครับ
ครับ เออแม่นอยู่เนาะเหลือหมองมุมแดงก็สิมีเป็นสัตว์เป็นตัวอยู่เนาะ
ท่านใดที่สนใจงานขุดสระถมที่หรือป่าหรือสวน ทำกำแพงกันดินรั้วคอนกรีตวางท่อระบายน้ำทำถนน แล้วก็สร้างบ้านแล้วก็งานก่อสร้างอื่นๆก็สามารถติดต่อเข้ามาสอบถามกันได้เลยนะคะที่เพจอติพรขุดสระถมที่หรือจะโทรเข้ามา ที่เบอร์ 0994293129 แล้วเจอกัน EP หน้านะคะ สวัสดีค่ะ